ภารโรงอัจฉริยะประดิษฐ์รถตัดหญ้าเคยโดนดูถูกไร้สาระตอนนี้รายได้เดือนละแสนนายสมโพธสอบกระโทกอายุสี่สิบห้าปีชาวบ้านบ้านโคกสูงหมู่ที่สามตำบลสาตะเคียนอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาเล่าว่าตนเคยเป็นภารโรงที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเสริงสางโดยตนมีหลายหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบหนึ่งในนั้นคือการตัดหญ้าบริเวณสนามบอลของโรงเรียนซึ่งมีพื้นที่กว้างนับสิบไร่และตนคิดว่าการตัดแบบเดิมซึ่งเป็นการตัดแบบรถเดินตามต้องใช้เวลานานและเหนื่อยจึงคิดประดิษฐ์เครื่องทุ่นแรงขึ้นมาหวังว่าจะใช้ทดแทนแรงตัวเองได้ในช่วงแรกคนมักมองว่าเป็นการกระทำที่ไร้สาระแต่เมื่อรถตัดหญ้าคันแรกสำเร็จสมบูรณ์ออกมาก็เกิดเข้าตาผู้อำนวยการโรงเรียนหลายๆแห่งโรงเรียนจึงมีการสั่งทำเพื่อนำไปใช้ในโรงเรียนต่างๆโดยในช่วงแรกจะทำให้โรงเรียนในเขตอำเภอเสริงสางและพื้นที่ใกล้เคียงก่อนซึ่งรถตัดหญ้าคันหนึ่งตนจะใช้เวลาทำยี่สิบวันในปัจจุบันมีออเดอร์สั่งมาจากทั้งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและต่างจังหวัด ห้าถึงหก คันต่อเดือนราคาตกคันละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทส่งผลให้ตนมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเลยทีเดียว